ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ทีมซาอุหวังฉกฟาบินโญพร้อมให้เงินก้อนโต ลิเวอร์พูลอาจจะต้องเสียกองกลางไปอีกรายหลังจากทีมในซาอุดิอาระเบียพร้อมยื่นเงินก้อนโตซื้อฟาบินโญขณะที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็กำลังชั่งใจอยู่ในเวลานี้เดวิดออนสตินนักข่าวคนดังจาก The Athletic สื่อชื่อดังที่น่าเชื่อถือของอังกฤษยืนยันว่าอัลอิติฮัดทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมยื่นข้อเสนอจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเพื่อสู่ขอฟาบินโญกองกลางของลิเวอร์พูลไปเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยออนสตินทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าอัลอิติฮัดเตรียมยื่นข้อเสนออย่างจริงจังเพื่อสัญญากับฟาบินโญจากลิเวอร์พูลในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ขณะเดียวกัน The Athletic รายงานว่าหากหงส์แดงต้องเสียฟาบินโญไปจากถิ่นแอนฟิลด์จริงก็มีโรเมโอลาเวียกองกลางของเซาแธมป์ตันที่เป็นตัวเลือกที่จะดึงเข้ามาทดแทนด้านฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะรายงานว่าลิเวอร์พูลต้องการได้ค่าตัวของฟาบินโญที่ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท หงแดงว่าไงลือเตียโก้เจรจาย้ายซบกาลาตาซาราย ฟานาติกสื่อของตุรกีตีข่าวเตียโก้อัลคันตาราคุยเรื่องการย้ายทีมไปอยู่กับกาลาตาซารายหลายต่อหลายหนในช่วงที่ผ่านมาหลังจากไม่มีแววแน่ชัดว่าแข้งวัย สามสิบสอง ปีมีความสำคัญขนาดไหนในขุมกำลังปัจจุบันของหงแดงเตียโก้อัลคันตาร่ากองกลางคนดังของลิเวอร์พูลยอดสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีการเจรจาหลายต่อหลายครั้งกับกาลาตาซารายเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายไปค้าแข้งที่นั่นตามการรายงานจากฟานาติกสื่อในประเทศตุรกี ก่อนหน้านี้เตียโก้มีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตและฟอร์มการเล่นในระดับหนึ่งจนทำให้ได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกไปแค่ สิบแปด นัดเท่านั้นต่างกับฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่ได้ลงสนามในเกมลีกไป ยี่สิบสี่ เกมกับ ยี่สิบห้า นัดตามลำดับจนทำให้เริ่มมีกระแสข่าวลือว่าแข้งวัย สามสิบสอง ปีอาจจะบอกลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทางนี้ฟานาติกเผยว่ากาลาตาซารายอยากได้เตียโก้มากๆถึงขั้นที่เออร์เดนทิมูรองประธานสโมสรเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษหลายครั้งเพื่อพูดคุยกับเตียโก้โดยตรงแถมยังมีการให้ข้อเสนอที่ดีมากๆกับดาวเตะตุรกีทีมชาติสเปนด้วยทั้งนี้สื่อเจ้าเดิมเสริมว่าเตียโก้ไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายไปเล่นกับกาลาตาซารายโดยเขาเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นแต่ก็ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าหงแดงต้องการปล่อยเขาออกจากทีมหรือไม่ รอลิเวอร์พูลเคลียร์ค่าตัวจอร์แดนเฮนเดอร์สันโอเคซบลีกซาอุ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันจอร์แดนเฮนเดอร์สันตัดสินใจที่จะลาลิเวอร์พูลไปอยู่กับอัลเอติฟากที่มีสตีเวนเจอราร์ดคุมทัพเหลือแค่รอให้หงแดงตกลงเรื่องค่าตัวให้ได้เท่านั้นฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะยืนยันว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลตอบตกลงข้อเสนอของอัลเอติฟากสโมสรในศึกซาอุดิโปรลีกที่ต้องการดึงตัวไปร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยเฮนโดตกเป็นเป้าหมายของอัลเอติฟากที่เพิ่งแต่งตั้งสตีเวนเจอราร์ดตำนานของหงแดงกุมบังเหียนโดยมีข่าวว่าพร้อมให้ค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ เจ็ดแสน ปอนด์หรือประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาทเลยทีเดียวโรมาโนได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันยอมรับข้อเสนอของอัลเอติฟากตกลงด้วยวาจาโดยหลักการแล้วตกลงสัญญาเรียบร้อยตอนนี้ดีลขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลและอัลเอติฟากถึงการเจรจาเรื่องค่าตัวไม่มีทางที่จะปล่อยให้เขาย้ายออกไปแบบฟรีๆเฮนโดคุยกับเจอร์เก้นคล็อปแล้วในวันนี้และเปิดไฟเขียวให้แล้วเกี่ยวข่าวระดับ tier หนึ่งชาวอิตาเลียนกล่าวแล้วครับทางนี้คาดว่าลิเวอร์พูลต้องการได้ค่าตัวของเฮนเดอร์สันที่ราคาราว สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ